โอ้โหวาย3ตัวอุ้ย เต็มหน้า มารุ้นคูณนะครับคนดูจะคูณกันเท่าไหร่นะคนดู ขอคูณเยอะๆหน่อย โอ้โหหมุนแค่เนี้ย นึกว่าจะหมุนเต็มหน้าไปเลยดิ หูย bet 5 บาทคนดู 1,481 บาทเลยนะครับเอาเรื่องคนดู bet 5เอา โอเคครับขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับและวันนี้ก็มาพบกับผมอาเฟยเว้ยให้กันเช่นเคยนะครับคนดูและเกมในวันนี้ผมก็พามาอยู่ในเกมมาเฟียนะครับคนดู ทุนวันนี้ผมพกมา50 บาทเช่นเคยนะครับคนดูผมเริ่มไต่ที่ bet 5ให้ทุกคนดูกันเช่นเคยนะครับ ไปดูกันเลยครับคนดูยังไงวันนี้เราจะแจกหนักจัดเต็มหรือเปล่านะคนดู โอ้โห2ไม้แรกไปแล้วครับคนดูทุน50 บาทเราจะเหลือหรือเปล่านะคนดู โอ้โหอย่างนี้ ใจวิวไปทีดิมาแล้วครับคนดูจังหวะนี้ไหลต่อไปที โอ้โหวาย3ตัวอุ้ย เต็มหน้า มารุ้นคูณนะครับคนดูจะคูณกันเท่าไหร่นะคนดู ขอคูณเยอะๆหน่อย โอ้โหหมุนแค่เนี้ย นึกว่าจะหมุนเต็มหน้าไปเลยดิ หูย bet 5 บาทคนดู 1,481 บาทเลยนะครับเอาเรื่องคนดู bet 5เอาเรื่องจัด ของแท้จัดหนักจัดเต็มนะครับเข้าหรือเปล่า free game อุ้ยเข้าแล้วครับคนดู ว้าว ของจริงคนดู ไม่ถึง10ไม้ครับคนดูเอาเรื่องเลยคนดู มาดิขอหน่อย ยังไงโอ้โหหมวกไม่ลงคนดู อุ้ย สวยงาม อุ้ยยังไหลต่อนะคนดูตัวแพงหน่อยตัวแพงไม่มานะครับคนดูคูณเท่าไหร่คูณเยอะๆหน่อยโอ้โหคูณ20นะครับคนดูเวท5 บาท โอ้โห111 บาท110 บาทเองโอ้เกินวัยรุ่น มาครับจังหวะนี้แหละคนดูเป็นวันของเรานะครับคนดู เอาหน่อย เอาหน่อย มา มาเอาเลยคนดู อุ้ยตัวแพงคนดู โอ้โห หลุนคูณกันครับคนดูคูณเท่าไหร่โอ้โหคูณ32 บาทครับคนดูโอ้โห 1,032 บาทเลยนะครับคนดู เอาเรื่อง มาดี ของจริงของแท้ต้องจัดหนักจัดเต็มนะคนดู ยังไง ไอ้หนูยังไง โอ้โหคนดูจบไปที่ 1,142 บาทเลยเนี่ย หุยเข้าฟรีอ่ะ เข้าฟรีเฉยเข้าฟรีแบบงงงเลยนะครับคนดู งงเลยทีเดียวเชียวนะครับคนดู มาดิ ขออีกสักไม้ ขออีกมา ตัวแพงหน่อยสวย มาเฟียมา โอ้โหมาเฟียไม่มาคนดูโอ้หมุนแค่2ตัวอะไรครับเนี่ยอุ้ยคูณ50อุ้ยคูณ100คนดู58 บาทคูณ100อุ้ย5,850 บาทเลยครับคนดู โอ้เป็น10 บาทเอาเรื่องจัดคนดู ได้จับตังหมื่นหรือเปล่าวันนี้ จับตังหมื่นหรือเปล่าคนดูมาเฟียลงช่อง2มาสวยงามตามท้องเรื่องครับคนดู ยังไหลต่อนะครับโอ้ตัวแพงด้วยคนดู โอ้โหกุหลาบตัวแพงครับ ไม่ตึงอีกอะ โอ้โหหมุนแค่ช่องเดียวอะไรครับเนี่ยอุ้ยคูณ50 54 บาทคนดูอุ้ย2,725 บาทเลยครับคนดู โอ้โห1,000 11,000แล้วครับคนดู เฮ้ยของจริงอะคนดู เอาเรื่องจัดๆอะผมบอกเลย โคตรเอาโคตรปัง มา เดี๋ยวเล่นเวท30ให้ดูสัก10หมุนไปแล้วกันคนดู แจกเราหรือเปล่านะวันนี้ ไม่ให้หลุด 10,000นะคนดู วิเข้าฟรี โอ้ยเกิน ของจริงอะคนดู เอาดี โหแจกเราหรือเปล่าวันนี้แจกเราหรือเปล่านะคนดูอุ้ยตัวแพงครับ กุหลาบเต็มหน้าพิธีดีคนดู โอ้โหมาเฟียมาเต็มอ่ะคนดู คูณเท่าไหร่นะครับ300 บาทคูณเท่าไหร่นะคนดู โอ้โหหมุนคูณเต็มหน้านี้ก็หวานเจี๊ยบเลยครับโอ้โหแต่คูณน้อยจัดเลยคนดูคูณ28นะครับผม โอ้โห 8,400 เลยครับคนดู เฮ้ยของจริงคนดูมาช้าเลยครับจังหวะนี้โอ้โหแค่นี้ก็คุ้มแล้วครับขอแจกอีกสักไม้เถอะ ขอแจกอีกสักไม้เถอะมา ให้หน่อย ขอสักไม้หายเงียบไปนะไอ้หนุ่มชาร์จหน้าไม่ได้เลย มันหมุนทิ้งหมดแหละคนดู 8,400 นะคนดู โอเคครับคนดูวันนี้ก็จบลงไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับส่วนใครที่ชื่นชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนี้พี่หน้าเลยนะครับคนดูสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
Make 'em spicy, Papa.